สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้เช้าที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า นะครับ สำหรับใครที่ติดตามทางเพจไข่นุ้ยเดย์เทรดสร้างรายได้วันละพันนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ แนะนำหุ้นที่ กรอบแนวทางการเล่นของหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมสแกนมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็มีสามตัวนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ผลเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานนะครับ ตัวแรกยูเรกานะครับ สำหรับยูเรกานะครับ กรอบที่ผมให้ไว้ก็คือ ราคาเดี๋ยวผมเปลี่ยน time frame นิดนึงนะครับ กรอบราคาที่ผมให้ไว้ จุดที่น่าเข้าเก็บสะสมนะครับ อยู่ที่ ราคา หนึ่งจุดสามหก ถึง หนึ่งจุดสามสอง ก็ประมาณโซนนี้นะครับ หนึ่งจุดสามหก นี่ครับ ถ้าเขาย่อตัวลงมานะครับ ถึง หนึ่งจุดสามสอง อ่า แต่ว่าตอนก่อนหน้านั้นนะครับ เขาก็อยู่อยู่โซนประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ถึง สามแปด อยู่แล้วเขา ลงมาแตะ สามหก แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นเลย อ่า ก็แบบเป้านะครับ ผมก็ให้ไว้ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ แล้วก็เป็น อ่า หนึ่งจุดสี่แปด แล้วก็ไปที่ หนึ่งจุดห้าแปด ก็เมื่อวานก็ชนเป้าแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็ราคายัง อาจจะมีโอกาสไปต่อได้นะครับ แต่ time frame สามสิบ นาทีมีการ overbought ก็อาจจะย่อตัวลงก่อนนะครับ ย่อลงมา ถ้าย่อแล้วไม่หลุด หนึ่งจุดสามเก้า โซนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะเข้าเก็บสะสมเพิ่มเพื่อลุ้นไปต่อนะครับสำหรับยูเรกานะครับ ตัวต่อมา ที ยู ไทยยูเนียนนะครับ ไทยยูเนียนเนี่ย เมื่อวานผมให้กรอบราคาไว้ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ถึง สิบหกจุดเก้าศูนย์ เป็นโซนที่ถ้าย่อลงมาแล้วก็สามารถเข้าเก็บสะสมได้นะครับ เขาก็ย่ออยู่โซนนี้ครับ สามศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็มีการเด้งขึ้นกลับไปบ้างสลับกันนะครับ เทรนด์ในภาพใหญ่นะครับ ตอนนี้ ก็ยัง ยกตัวน่าจะไปต่อได้นะครับ ผมยังมีโอกาสไปต่อได้ นะครับ เรามาดูที่ราคาเป้าหมายที่ผมให้ไว้เมื่อวานนะครับ เป้าหมายที่ผมให้ไว้เมื่อวาน อยู่ที่ เป้าแรก สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเขาย่อครับ แล้วเด้งกลับขึ้นมาได้เป้าแรก สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไปที่ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ไปที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ให้ไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วน stop loss ก็ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับล่างสุด ก็ตอนนี้ยังอยู่ในโซนที่ยังลุ้นไปต่อได้นะครับผมยังลุ้นไปต่อได้ ตัวต่อมา เจ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ อ่าแล้วก็ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ เจ ดับเบิลยู ดี เจ ดับเบิลยู ดี เมื่อวานนะครับ กรอบการเล่นที่ให้ไว้ จุดที่มองว่าถ้าย่อแล้วสามารถเข้าเก็บสะสมได้นะครับ จุดแรก ยี่สิบจุดห้าศูนย์ จนถึง ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ โซนนี้นะครับ กรอบนี้ถ้าย่อก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับ ที่ให้แนวทางไว้เมื่อวาน แต่เขาไต่อยู่แนว ห้าสิบ อยู่โซนนี้อยู่ตลอดนะครับ ก็บางคนอาจจะได้เก็บ กันได้นะครับ ถ้าดูตามกรอบที่ให้ไว้สำหรับเป้าหมายนะครับ เป้าหมายที่วางไว้ ก็จะไปที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ผมให้ไว้สองเป้าก่อนนะครับ เมื่อวานให้ไว้สองเป้าก่อน เพราะว่าตลาดยังไม่ค่อยแน่นอนมากก็เลยให้ไว้ กรอบประมาณนี้ก่อน เรามาดูในภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่จะเห็นว่ามีการ break high บริเวณโซนนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไป ก็เลยลุ้นว่าไปต่อจะมาถึง high high เดิมในจุดนี้ได้นะครับผมก็เลยให้กรอบแนวทางกับเพื่อนๆเอาไว้นะครับ ได้ลุ้นกันสำหรับทั้งสามตัวที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้ยังลุ้นต่อได้นะครับผม ก็สำหรับตัวอื่นเดี๋ยวในช่วงกลางวันผมจะสแกน เพิ่มเติมมาแล้วก็จะทำเป็นคลิป ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ โดยโพสต์ลงทั้งทาง YouTube แล้วก็ใน เพจไข่น้อยเดย์เทรดสร้างรายได้วันละพันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลหุ้นน่าสนใจในแต่ละวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ